Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้ผมเอาบทความจาก Harvard Business Review นะครับชื่อว่า Holding on Your Marketing Budget in a Downturn นะฮะก็คือว่า ในช่วงเวลาที่ เศรษฐกิจไม่ดีแบบตอนนี้เนี่ยนะฮะ เรื่องของการใช้งบประมาณด้านการตลาดเนี่ยเราจะพิจารณาอย่างไรบ้างนะครับซึ่งต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยนะครับงบประมาณที่ถูกขอใช้คำว่าเพ่งเล็งมากที่สุดแล้วกันเพราะว่าบางทีมันก็ไม่ได้ถูกตัด แต่ถูกเพ่งเล็งมากที่สุดเนี่ยก็คืองบประมาณด้านการตลาดนี่แหละเพราะว่าสำหรับหลายๆองค์กรนะครับอย่างเช่นองค์กรอย่างของผมเป็นต้นเนี่ยงบประมาณด้านการตลาดเนี่ยถือเป็นงบประมาณที่สูงที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนครับอะไรที่เป็นเงินก้อนใหญ่เนี่ยนะครับก็จะต้องถูกเพ่งเล็งนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็คนที่ดูแลรับผิดชอบเรื่องนี้เช่น CMO นะฮะต่างๆเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาที่ต้องคิดอะไรเยอะนิดหนึ่งนะครับ แต่อย่างที่บอกมันไม่ได้หมายถึงว่าจะตัดเสมอไปนะฮะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเรา เวลามีวิกฤตอย่างเงี้ยตอนนี้เราเรียกว่าเราอยู่ในวิกฤตแล้วล่ะนะครับก็ วิกฤตมากวิกฤตน้อยก็ขึ้นอยู่กับอุตสาหกรรมขึ้นอยู่กับประเทศแต่ว่าผมคิดว่าเราเรียกได้แล้วล่ะว่าเราอยู่ในวิกฤตแล้วตอนนี้เนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งที่เขาบอกในบทความนี้ตั้งแต่แรกเลยเนี่ยคือบอกว่าเวลาเราอยู่ในวิกฤตเราก็ต้องเรียนรู้จากวิกฤตก่อนนะฮะ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ วิกฤตทุกครั้งที่ผ่านมาเวลาเราไปดูเนี่ยนะครับมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นหลายอย่างแต่ถ้าพูดในมุมของ Marketing เองเนี่ย เราจะพบว่าถ้าเกิดว่าในวิกฤตเราตัดสินใจที่จะทิ้งลูกค้าไปโดยเฉพาะสำหรับธุรกิจที่ จำเป็นต้องการความสัมพันธ์ระยะยาวกับลูกค้าถ้าเราตัดสินใจทิ้งลูกค้าไปในช่วงที่มีวิกฤตเนี่ย การจะเอาลูกค้ากลับมาเนี่ยต้นทุนมันจะสูงแบบมโหฬารมากแล้วหลังจากจบวิกฤตเนี่ยเราจะออกสตาร์ทช้ากว่าคู่แข่งเยอะนี่คือสิ่งที่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในวิกฤตที่ผ่านมานะฮะเป็น pattern ซ้ำๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยคำถามก็คือว่าในฐานะคนที่ดูแล budget เรื่อง marketing นะครับหัวหน้าแผนกการตลาดหรือว่า CMO หรือใครก็แล้วแต่เนี่ยจะทำอะไรได้บ้างในช่วงเวลาแบบนี้นะครับข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าคุณจะต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีมากๆกับ C level คนอื่นๆนะครับ CFO COO CEO อะไรต่างๆนะพวกนี้เนี่ยเพราะว่าการอธิบายเรื่อง concept ของ marketing spending เนี่ยนะครับทุกคนจะต้องเข้าใจตรงกันและอยู่ on the same page อยู่หน้าเดียวกันจริงๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่เป็นอย่างนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีการอธิบายถึงการใช้แล้วและทุกคนมองมันว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายแบบเหมือนอย่างอื่นเนี่ยนะฮะสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือว่าเวลาทุกคนโดนแรงกดดันจากเรื่องวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยนะเราก็จะใช้เงินไปกับอะไรที่มันเห็นผลเร็วๆนะครับเช่นอะไรที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันได้ยิงไปแล้ว ยิง ad ไปแล้วได้เป็นconvert กลับมาได้เลยหรือว่าโปรโมชั่นแรงๆอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับซึ่งหลายครั้งเนี่ยคือมันก็ทำเหมือนไอ้นั่นก็ต้องทำอยู่แล้วนะฮะแต่หลายครั้งเนี่ยเราทำแบบนั้นอย่างเดียวเลยโดยที่ลืมเรื่องของอะไรที่มันเป็นภาพยาวกว่านั้น Marketing มันเป็น concept ที่ ที่มีความยาวคือมันไม่ใช่แบบทำวันนี้เห็นผลวันนี้บางทีบางอย่างมันต้องสะสมแล้วก็หยุดทำไม่ได้นะครับ marketing funnel นะฮะคือตั้งแต่เราเห็นนะแต่เราก็มาอยู่ consider ตัดสินใจซื้ออะไรพวกนี้มันยาวพอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ย ในฐานะคนที่ดูแลการตลาดเนี่ยต้องอธิบายคอนเซปต์อันเนี้ยและให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจตรงกันว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยทำไมของบางอย่างมันอาจจะดูแบบ น่าตัดแต่มันตัดไม่ได้ เพราะอะไรนะฮะซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดซับซ้อนมากผมคิดว่าเราเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเลยของคนที่ดูแลงบด้านการตลาดนะครับ คือต้องอธิบายอันเนี้ยให้กับคนอื่นๆที่เป็นผู้บริหารระดับสูงเหมือนกันได้นะครับ อันที่สองนะฮะ บอกว่าให้ไปหาจุดไร้ประสิทธิภาพขององค์กรนะครับ และเปลี่ยนวิธีการทำงานซะ ทุกบริษัทเนี่ยนะฮะมีไอ เขาใช้คำว่า legacy spending pattern ก็คือแบบ คือเคยทำมาแบบเนี้ยนะฮะแล้วก็จะทำแบบนี้ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอาจจะเคยจ้างเอเจนซี่เจ้านี้ก็ใช้มาตลอดอะไรแบบเนี้ยนะฮะไม่เคยไปวัดประสิทธิภาพจริงๆ ซึ่งบางทีมันก็อาจจะมีวิธีที่มีประสิทธิภาพมากกว่านั้นนะครับ ในข้อนี้เขาเขียนแล้วว่า inertia is powerful ผมชอบคำนี้นะคือแรงเฉื่อยเนี่ยที่เราเคยทำมาตลอดเนี่ยมันทรงพลังมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย เรามาดูฮะมารื้อวิธีการทำงานใหม่หลายอย่างเนี่ยนะครับ ที่ช่วยลดต้นทุนได้เนี่ยมันอยู่ระหว่างการประสานงานระหว่างแผนกนะครับ โดยเฉพาะไซโลแต่ละไซโลเนี่ยนะบางทีก็มีวิธีการทำงานของเขาแบบหนึ่งบางทีมันขัดแย้งกันเองด้วยซ้ำแต่โอกาสวิกฤตเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่จะมารื้อ process และการตลาดก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ใน process ที่ค่อนข้างเกี่ยวข้องกับหลายแผนกมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีนะเขาบอกว่าในเวลาแบบนี้เนี่ยเป็นเวลาที่คนเนี่ยยอมเปลี่ยนมากที่สุด เพราะฉะนั้นถือโอกาสนี้เลยนะฮะในการที่เข้ามาเปลี่ยน way of working นะครับแล้วก็ดูว่าอะไรที่ไร้ประสิทธิภาพเนี่ยจัดการซะนะฮะ แล้วก็โยกย้ายทรัพยากรไปในที่ที่ถูกต้องนะครับผมยกตัวอย่างอันหนึ่งแล้วกันให้ฟังว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ผมเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยอยู่ในองค์กรที่มีสินค้าเยอะๆนะฮะแล้วเราก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า product class ใช่ไหมฮะ A B C D อะไรแบบนี้นะ อันนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่มันนั่งพิจารณาว่า เอ้ยเรายังควรจะจัดคลาสแบบนี้หรือเปล่านะฮะ แล้วคลาส A เนี่ยมันยังเป็นคลาส A อยู่จริงหรือเปล่านะครับ แล้วจำนวนของที่อยู่ในคลาส A B C D มันควรจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าเนี่ยผมยกตัวอย่างแค่นี้นะฮะ บางทีเราจะพบว่าเฮ้ยจัดคลาสตรงนี้ไม่ work แล้วและคลาสตรงนี้มันเกี่ยวข้องกับทั้งหมดเลยนะมันเกี่ยวข้องกับ supply chain ว่าจะต้องสต็อกของเท่าไหร่ต้องมี buffer เท่าไหร่ นะครับมันเกี่ยวข้องกับ trade นะฮะว่าจะต้องทำยังไงของนี้ต้องให้มันอยู่ชั้นตรงไหนอะไรแบบนี้คือมันเกี่ยว โยงไปหมดเลย แต่ว่าเราอาจจะไม่เคยมาดูเลยว่าเราจะต้องจัดอันนี้ใหม่หรือเปล่านะฮะเป็นต้นนี้ก็เป็นเวลาที่ดีนะครับ ข้อที่3ครับเขาบอกว่า embrace speed and agility ครับแน่นอนอยู่แล้วนะฮะความเร็วสำคัญมากนะครับในช่วงเวลาแบบนี้นะฮะแล้วก็ความคล่องตัวด้วยนะครับ agility ในที่นี้มันคือความคล่องตัว เราต้องสามารถแบบโยก budget จากอันนี้ไปเป็นอันนี้ได้แล้วก็เฮ้ยอันนี้ไม่ work ก็ต้องหยุดสลับมาไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ต้องมีคนคอยมอนิเตอร์ตลอดเวลา มันเกี่ยวข้องกับการใช้เรื่องของ ข้อมูลด้วย บางทีเนี่ย มันมีโอกาสโผล่ขึ้นมาในข้อมูลที่เราเก็บว่าเฮ้ยอันนี้มันเกิดมันมีโอกาสอยู่ตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องคว้าให้ทัน ถ้าเกิดว่าองค์กรเราอุ้ยอ้ายมากนะฮะโอกาสมาเห็นโอกาสแต่คว้าไม่ทันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ ข้อที่4ครับเขาบอกว่า ในช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยหลายองค์กรเนี่ยถอยงบ marketing spending เยอะมากนะครับซึ่งในบางกรณีก็อาจจะเป็นจะต้องถอยจริงๆ แต่เขาบอกว่าให้ดูตรงนี้ดีๆ เพราะว่าหลายครั้งเนี่ยนะครับหลายครั้งเนี่ย คนที่มีข้อมูลที่ดีนะฮะแล้วก็นักการตลาดที่มีข้อมูลที่เพียงพอที่ดีเนี่ยบางทีจะเพิ่ม marketing spending ด้วยซ้ำในช่วงเวลาแบบนี้ เพราะว่าเขารู้ว่ามันเป็นช่วงเวลาแห่งการยึดพื้นที่นะครับผมเคยพูดเสมอว่าเวลาออกจากวิกฤตอะตำแหน่งของ ธุรกิจมันมักจะเปลี่ยน สมมติว่าเราเคยอยู่ที่ 7 อย่างเงี้ยบางทีออกจากธุรกิจเราจะออกมาเป็นที่ 2 ก็ได้นะฮะคือรูปแบบตอนนี้มันจะไม่เหมือนกันมันจะมีคนที่ถอยมันจะมีคนที่ลุกต่างๆนานาคำถามก็คือว่าเอ๊ะถ้าเราควรจะทำยังไงดีนะครับก็ต้องมาดูว่า ข้อต่อไปฮะข้อต่อไปเป็นข้อสำคัญว่าเราควรจะทำยังไงกับว่าเราจะถอยหรือจะเพิ่มดีนะครับ คุณจะต้องดู sectors dynamic นะฮะเขาบอกว่า make your decision in context of your sectors dynamics นะครับแปลว่าอะไรนะฮะในธุรกิจที่เรา จำเป็นจะต้องรักษาความสัมพันธ์ระยะยาวกับลูกค้านะครับเช่นนะฮะธุรกิจการเงินนะครับธุรกิจ consumer goods เนี่ยอย่างที่ผมทำเนี่ยนะฮะ FMCG พวกนี้เนี่ยนะฮะหรือธุรกิจร้านอาหารนะครับโดยเฉพาะร้านอาหารที่เป็นเชนเนี่ยนะครับ ธุรกิจพวกนี้นะฮะมีแนวโน้มหรือควรจะนะครับ อย่างน้อยใช้งบเท่าเดิม นะฮะหรือบางทีอาจจะต้องเพิ่มขึ้นเล็กน้อยด้วยซ้ำถ้าเกิดเห็นโอกาสอย่างที่เล่ามาในอันที่แล้วทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะว่าวิกฤตที่ผ่านมามันสอนเราว่า การที่เรา ต้องกลับไป เอาลูกค้ากลับมาใหม่ถ้าเกิดว่าเราทิ้งเขาไปแล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอกในตอนต้นเนี่ยนะ cost of reacquisition is way too high คือ ต้นทุนในการไปเอาลูกค้ากลับมาเนี่ยมันแพงมาก เพราะฉะนั้นถ้าเป็นกลุ่มธุรกิจแบบนี้นะครับธุรกิจแบบนี้เนี่ยนะฮะไม่ควรถอยเรื่องการตลาด หรือถ้าถอยก็ไม่ควรจะถอยเยอะนะครับ แต่ในบางกลุ่มธุรกิจเช่น entertainment หรือ consumer electronics นะครับอันนี้เนี่ย อาจจะต้องปรับแผนไปแบบเขาใช้ว่า make decision on the fly ก็คือปรับแผนไประหว่างที่มันเกิดเหตุการณ์จริงขึ้น เพราะว่ากลุ่มธุรกิจนี้เนี่ย ยอดขายเนี่ยการตลาดก็เรื่องหนึ่งแต่ว่าพฤติกรรมของลูกค้าเนี่ยสำคัญมาก ถ้าเกิดว่าพฤติกรรมลูกค้าในกลุ่มนี้เนี่ยนะครับเขา ถอยคือเขาไม่ใช้นะฮะเขาแบบรู้สึกว่ายังไม่อยากใช้เงิน spending ในกลุ่มนี้เนี่ยบางที marketing budget ก็ต้องถูกลดตามไปด้วยนะครับ มันไม่เหมือนกับกลุ่มพวก FMCG เพราะว่า FMCG มันเป็นของที่ ยอดมันจะไม่ตกเยอะเพราะยังไงคนก็ต้องใช้นะฮะมันเป็นของกินของใช้สบู่อะไรพวกนี้ยังไงมันก็ต้องใช้ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะสวิชมาของถูกกว่าหรือเปล่านี้ไม่แน่ แต่อย่างกรณีแบบมือถือแบบนี้เราไม่เปลี่ยนมือถือปีหนึ่งก็ไม่เป็นไรถูกไหมฮะก็ยังพอทนได้เนี่ยอ่ะอันเนี้ยก็ต้องพิจารณาดูว่าเราอยู่ใน sector ที่มีลักษณะแบบไหนนะครับและข้อสุดท้ายก็คือในช่วงเวลานี้เนี่ยต้องเอาข้อมูลมาใช้เยอะๆผ่านการทำ Digital Transformation อย่างจริงจังนะครับเรื่องของ Customer Data Platform ต่างๆนานาพวกนี้เนี่ยต้องทำแบบจริงๆจังๆแล้วก็ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วกันในการทำนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมคิดว่า มันคือ ถ้าเรารู้สึกว่ากิจกรรมบางอย่างทางการตลาดมันลดลงนะฮะ ก็เป็นโอกาสที่ดีในการเอาเวลามาสร้างเรื่องของ Digital Transformation ทำฐานข้อมูลลูกค้าใหม่ต่างๆนานาพวกนี้นะครับ ในเวลาแบบนี้เป็นเวลาที่ไม่ง่ายเลยจริงๆนะครับในสำหรับCMO ที่จะต้องมาดูแลเรื่องของ budget ต่างๆพวกนี้เนี่ยนะครับทำความเข้าใจสื่อสารนะครับแล้วก็ใช้เงินให้ถูกที่แล้ววางกลยุทธ์ให้เข้มแข็งนะครับในขณะเดียวกันก็ต้องมีความ ยืดหยุ่นและปรับได้ด้วยนะครับแต่ว่าต้องมีทิศทางที่ชัดเจนนะฮะผมคิดว่าการสื่อสารเรื่องของการใช้เงินในตอนนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่จำเป็นมากจริงๆเพราะว่าองค์กรที่ไม่สื่อสารกันเนี่ยนะมันก็จะเกิดการตีความกันไปได้ว่าเฮ้ยนี่เวลาแบบนี้ยังกล้าใช้เงินอย่างนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยบางทีมันมีเหตุผลเหมือนกันที่ต้องใช้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหวังว่า บทความนี้จะเป็นประโยชน์นะฮะสำหรับท่านที่อยู่ในสายงานการตลาดนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับแล้วเราพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.